พูดนะ เข้าไปตอนกี่โมง7
6 โมงเข้ามา6
6
โมงเช้าครับ
หนูว่าหนูมาไวแล้วนะเห็นแบบฟุบเข้าไปพอดีด้วย
6 โมงเช้า ตามเวลาเพราะว่าเราต้องไม่ไปเบียดเวลาทำงานเขานะครับ
ค่ะ โจทย์ใหญ่วันนี้คือเข้าไปทำอะไรยังไง
เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับเรื่องการเก็บวัตถุพยานของโยธาธิการคือเรื่องของคอนกรีตนะครับครับ
ค่ะ เข้าไปทำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีช่างเทคนิคมาช่วยเขาเรียกว่าเก็บ coring ก็คือการเจาะปูนนะครับเพื่อเก็บเป็นรูปไป test ตามหลักเกณฑ์ของโยธาครับ
ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต่อเนื่องครับ
ได้เห็นว่ามีทางบริษัทเข้าไปร่วมด้วยอันนี้คือพาเขาเข้าไปทำอะไรอ่ะ
ไปสังเกตการณ์ครับ
ออกเข้าไปสังเกตการณ์
ครับ
ในฐานะอะไร
เชิญเข้าไปเพราะว่าเราจะมีทางนิติวิทยาศาสตร์โทษทางพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับและทางโยธาแล้วก็ทางพนักงานส่วนท้องที่แล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ของ บริษัทร่วมค้านะครับเข้าไปด้วยเพื่อจะได้เห็นว่าการเก็บเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วการที่เข้าไปอย่างเงี้ยการที่เขาเข้าไปตรวจสอบด้วยค่ะหลังจากนี้จะต้องมีการตรวจสอบบริษัทของเขาด้วยไหมคะว่าโครงสร้างดังกล่าวมีมาตรฐาน
ครับ คนละประเด็นกันครับคนละประเด็นกันนะ
คนละประเด็น
ท่านวรนันท์บริษัทตัวแทนที่เขาเข้าไปเขาเป็นระดับไหนหรือฝ่ายไหนเข้าไปคะ
ครับ เป็นผู้ควบคุมงาน หมายถึงว่าอยู่ที่ไซต์งานแต่ว่าไม่ทราบตำแหน่งนะครับเพียงแต่ว่ารับมอบหมายให้เป็นท่านผู้กำกับเป็นผู้ประสานงานใช่ไหมครับผู้ประสานงาน
ค่ะ เหมือนถนัดด้านงานก่อสร้างกันอยู่แล้ว
น่าจะเป็นผู้ประสานงานที่ไซต์งานครับแต่ว่าหน้าที่จริงๆในเรื่องของการก่อสร้างไม่ทราบนะครับ
มีตัวแทนทั้งหมดกี่คนของเขาอะคะ
ที่ไปกับเราประมาณ 2-3 ท่านนะครับครับ
ค่ะ วันนี้ถือว่าเราจบหรือยังคะหรือจะต้องกลับไปเก็บ
ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่
ค่ะ
ครับ
คิดว่าวันนี้จะเสร็จไหมคะ
วันนี้อาจจะได้บางส่วนนะครับครับ
ค่ะ
กรอบระยะเวลาที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บพยานหลักฐานภายในไซต์นี่ประมาณสักเท่าไหร่ได้คะ
ท่านผู้กำกับ มีประเด็นไหมครับจะทำไหม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของปภเราจะต้องทำงานแบบไม่ให้ไปกีดขวางการทำงาน
พี่หนองคณะ
ครับก็กรอบการทำงานนี่เราไม่ได้ตั้งกรอบไว้แต่ว่าเรามีเป้าหมายของการเก็บรวบรวมวัตถุพยาน ซึ่งเราจะทำให้เร็วที่สุด แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราทำกันเราจะทำตั้งแต่ตี 5แต่วันนี้เราเข้า6 โมงเช้า6 โมงเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะทำไปเนี่ยประมาณไม่เกิน10 โมงเราต้องถอนออกมาเพื่อให้ทางเขาได้ปฏิบัติหน้าที่
ค่ะเดี๋ยวเครื่องจักรหนักต่างๆจะเริ่มเมื่อไหร่หรือว่าข้างในเสร็จในเรื่องของคดีหรือยังคะ
ไม่เขามีเวลาทำงานของเขาอยู่แล้วประมาณสักเดี๋ยว9 โมง 10 โมงเขาจะเริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องถอนออกมา
อ๋อเราก็ต้องถอน
เพราะนั้นเรามีเวลาที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยตั้ง
3 ชั่วโมง
คือให้ตั้งแต่ตี 5ก็ให้ตั้งแต่ตี 5ตี 5ถึง9 โมงเช้า
ค่ะ
ไม่เกิน10 โมง
เรียนอธิบายกลไกเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยเจ้าที่ที่เป็นผู้ที่จะต้องรวบรวมหลักฐานเนี่ยท่านจะไปดูชิ้นงานว่าชิ้นไหนในแต่ละโซนที่จะใช้แล้วก็แจ้งให้กับทาง คนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่นะครับเพื่อจะมาร์กไว้นะครับแล้วช่วงเวลาที่เครื่องจักรหยุดทำงานเนี่ยก็จะเป็นช่วงเช้าก็คือ6 โมงเช้าทางผู้ที่ทำหน้าที่เก็บหลักฐานก็จะเข้ามาทำหน้าที่ แล้วก็ทำหน้าที่ถึงประมาณ10 โมงหลังจากนั้นจะให้เวลาของทางคนที่เก็บกู้เนี่ยเขาดำเนินการต่อ แล้วก็จะใช้รูปแบบอย่างเงี้ยไปจนกว่าจะเก็บหลักฐานครบถ้วนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการทำงานทั้งสองฝ่ายนะครับ
ของมุม DSI เองเดี๋ยวไป น่าจะไม่ทันสงกรานต์นี้แล้วนะคะใช่ไหมต้องไปหลังเปิดสงกรานต์เลยไหมประชุมหรือว่ารวบรวมข้อมูลเนี่ย
อันไหนครับ เรื่องไหนครับ จริงๆมีการรายงานใน กลุ่มของคดีอยู่แล้วทุกวันนะครับ อาจจะไม่ได้นั่งโต๊ะประชุมเท่านั้นเอง
อ๋อแต่ว่าออนไลน์กันได้
ครับ ครับมีข้อมูลรายงานมาทุกวันครับ
ค่ะแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนพอสมควร
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำความจริงให้ปรากฏอย่างที่ท่านอธิบดีพูดนะครับ
ค่ะ
เราก็ทำงานกันเต็มความสามารถนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ